ได้
ผู้ใดที่ว่าบ่เห็นเนาะค่ะก็
สวัสดี เอฟ ซี นะคะ
เบิ่งเอา
สวัสดี
อืม
ทุกทุกท่านเนาะอยู่กับคุณพ่อถนอมนะคะ วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่พ่อ
มื้อนี้วันที่สิบ สิบเจ็ด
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 หลังหวยออก
หลังหวยออกมื้อหนึ่ง
ฝ่าวมาเลยนะคะ พี่น้องอ่ะ
พ่อกระเจงว่าสิมามื้อนี้
อ๋อไอพ่อ
ใจอยากมาแต่หมู่บ้านแล้วเจ๊ตัง
อืม อ่า
รอมนทการ
อืมพ่อก็ลบก็เจ้าอยู่หั่นละอยู่วัดก็เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นต้องใจเย็นๆอืมต้องใจเย็นๆ
นี่ได้อพี่น้องตัวเลขนะคะที่พ่อถนอมให้มา นะคะ ใจเย็นๆเนาะพ่อเนาะ
ได้แน่นอน
อืม ตอนแรกนี่มาแน่นอน เจ๊ตังมาแน่นอน
<laughs>
เจ๊ตังเจ๊ตังแอดมน
มานี่เด้
อ่ะเอาลงเลยพ่อเอาลงเลยจ้ะ
ตการแอดบุญธรรมแอดประแสงมานำเบิดเนาะค่ะกัญญาพัฒน์นำ
เอาออกเลยจ้ะ เอาออกก่อน โอเซ
พ่อสินั่งนี่ได้เป็นบ่จ้ะ
เดี๋ยวเด้อ
นั่งนี่เลยก็ได้
เนาะไม่ค่อยสำบาย
ท้ายนี่ก็ได้
ใจได้ยินก็อยากมาแต่เมื่อวานพุ่นแล้วพ่อ
ว่าพอรุ่นเมื่อวานนี่
บู๊คิดพ่อคำเว้าพ่อเลยแล้ว
พอรุ่นเมื่อวานนี่พ่อก็ว่าพ่อถือ
แสดงความดีใจกับผู้โชคดีนะครับ
เพราะว่ามันหกหนึ่งแล้วเนาะมันก็สิไปไสมันดึงไปใส่เก้าปั๊บหลุด
มันสิไปใส่เสียติ
มันสิไปไสเสีย
แม่นปานตาเห็นปานลอกไว้เนาะพ่อเนาะ
ซ้ำจับว่างเนาะครับเนาะหกกับเก่ากอดข้อกันมาอีหลีนะครับ
อืม
อ่ะถ่ายทอดสดจักหน่อยกันนะ
มันก็ อยู่ท้ายคือพอว่าเพราะว่ามันหกหกกับเก้านี่มันชิ่งกันมาตัวใดอยู่ท้ายก็ได้
ค่ะ
เออ
อ่ะสวัสดี เอฟ ซี นะคะ ทางเพจทางช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะ อยู่กับ คุณพ่อถนอม ไอ้ยังก็หกเก้าวะพ่อ
หกเก้าเก้าหก เท่านี้เลขพ่อ
ค่ะ
บ่ให้หลายคู่ถ้ามันสิเข้ามันคู่สองคู่มันก็เข้า
แม่นความพ่อว่า
อืมถ้ามันบ่เข้าแล้วมันเป็นสิบเศร้าคู่มันก็บ่เข้า
ค่ะ
พ่อก็มั่นใจพ่อคือ
อีหลี
แม่นพ่อ
กันเนาะ
เพราะว่าเลขมันก็ออกตัวเดีย้วออกบน
น อยๆ
ว้าย
ออกล่างเท่านั้นเนาะ
มันบ่ออกบนล่างเท่านั้นเนาะพอปล่อยเลขพอบ่บ่ปล่อยหลายตัว
แข็งๆเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อืมถ้าบ่เข้าก็บ่เข้าไปเลย
ค่ะก็บ่ได้หมดหลาย
ก็บ่ได้เบิดหลาย
ค่ะ
พอเอาจังซี่ โอ้ยซุ่มเงินหน่อยพ่อก็ยังว่าอยู่เงินหน่อยเขาเจ้าก็บ่มีซื้อ
ค่ะ
อันนี้ก็อย่าไปอันนั้นเผลอน้ำคัก
ค่ะ
ของจังซี่มันก็นั่น จักหน่อย
ของจังสี่จักน้อยบ่พ่อจักน้อยแบบใดพ่อ
จักหน่อย จักหน่อยก็อย่าไปเน้นลางคนก็ของก็สิซื้อเลขแล้วหมู่ผัดบ่เข้าซ้ำก็ ไปแนวอื่นเด้
ค่ะ
ค่ะ
ก็เว้าไปจังหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าผู้เขาเจ้าเคยเล่นเขาเจ้าบ่เว้าแล้ว
คุณทำอ่ะ
มันหูดีว่า
มันฮู้
ผู้ที่เคยติดตามมา
บ่ต้อง
อืม
ตลอดเนาะค่ะเนาะ
ไล่ก็ได้เด้อเพราะว่าคอยดึงเน็ต
เออ
ค่ะ
มานี่
ถ้ามันสิโชคหมานก็มันก็สิต่อเลี้ยงพ่อก็ยังว่าถ้ามันเข้าแล้วมันสิยาวสิยาวเติบอยู่
ค่ะ
แต่มื้อนี้พ่อปล่อยต่อเลยแม่นบ่พ่อ
นั่นล่ะ เออปล่อยต่อเลยมื้อนี้
มารอลุ้นนำกันนะ
ย่างไปนำในหมู่บ้านนี่เขาเจ้าฮ้องใส่สวดสวดบ่พ่อ
ห้องชวดๆเลยล่ะใส่พ่อคักปานหยัง
จะได้พ่อ
เออ
เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวยกแม่ก่อน
เออเขาเจ้าก็ถามปล่อยรูปไปหยังปล่อยก่อนลงกีบรูปไปหยังเดียวมื้อแลงก็เจ๊ตังมาว่าจังเบิ่ง
ค่ะ
อืมจังเบิ่งเลย
รอเนาะพ่อเนาะให้
เออ
เอฟ ซีรอ
เพิ่นมาแน่นอนล่ะมื้อแลงนี่ติพ่อ
มาแน่นอน มันก็สิเข้าคือเก่าหั่นน่ะไปซ้ำนัดกันไว้เนาะ
<chuckles> แอดมินสิมาตอนแลงเนาะค่ะเนาะค่ะ
พ่อเราก็ท่าเฮาอยู่ดิ
ห้อยทานตัวเนาะ
ของเราว่าได้กลับมาหาพ่ออีกแน่นอนเนาะ
อืม อืม
กลับมาดังอีกครั้งนะครับคุณพ่อถนอม
เออ
งวดที่เท่าใดก็พอโตเดียวนะ
บาดนี้งวดนี้งวดที่สิบ สิบเอ็ดละงวดนี้
งวดที่สิบเอ็ด
งวดงวดที่
สิบเอ็ด
ครับ
งวดบางหันสิบงวดนี้สิบเอ็ด
สิบเอ็ดนะคะ
อืมสิบเอ็ดแล้วบ่พ่อ
สิบเอ็ดแล้ว
ปกติเลขพ่อเนี่ยจะยาวไปจะถึงจักงวดครับ
ยาวไปหลายเติบอยู่เด้อ
บ่ครับ ถึงยี่สิบงวดบ่
สิบสิบกว่าเด้อ
สิบกว่าเนาะครับเนาะ
สิบกว่าอยู่
ครับฝากติดตามนะครับ
ยาวไปมันบ่แม่นมันไปเลยนะกะว่ามันบ่เข้างวดนี้ก็งวดหน้าบ่เกินสองงวดกลับเข้าคือเก่า
งวดที่เท่าไหร่นะพ่อ
เออ งวดนี้งวดที่สิบเอ็ดงวดนี้
งวดนี้งวดที่สิบเอ็ด
ค่ะ
แต่เลขวิ่งเลขแล่นนี่เข้ามาตลอด
งวดเมื่อกี้เขาตัวใดพ่อ
ฮะก็เขา
เขาเก้าหก
เขาเก้าหกเลขวิ่งพอมันก็มีหกกับมีเก้าเนาะ
กอดข้อกันมาเลยบ่
บาดนี้สองตัวมันต้องกอดข้อกันมากมากคือพอว่าเลยล่ะ
ป๊าดอีพ่อคือแม่นแท้พี่น้อง
อืม
เก้าหก กอดข้อกันมาเลยนะคะเอฟ
อืม
ซี
เบิ่งงวดนี่ฉันสิจังใด
งวดนี้เด้
อืมงวดนี้นี่พ่อได้แล้ว
ได้แล้วบ่
ได้แล้วงวดนี้เตรียม
มั่นใจอยู่บ่พ่อ
มั่นใจคือเก่า
พ่อถนอม
มั่นใจคือเก่า
บาด
บอกว่า
เนาะค่ะ
นี้พ่อก็พร้อมที่จะปล่อยแล้ว
ได้แล้วนะคะ
ค่ะ
เออ
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์เนาะ
อืม
พ่อมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ค่ะ
งวดนี้มัน ฮะร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์งวดนี้
ค่ะ
งวดนี้ เลขวิ่งไหมพ่อ
เลขเลขวิ่งนี่แปดกับเก้า
ตัวใดเกาะพ่อ
แปดกับเก้า
แปดกับเก้าเนาะค่ะ
งวดนี้
ค่ะ
หนึ่งพฤศจิกายนนี่บ่ครับ
ฮะ
งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนบ่ครับ
นี่ละ
งวดจะถึงนี่เนาะครับเนาะ
งวดเป็นที่หนึ่งที่จะถึงนี่
โทรได้กว่าพอ
แปดกับเก้า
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 โอเคเนาะ
บ่มีเปลี่ยน
ปล่อยเลขวิ่งสะก่อนแม่นบ่มื้อนี้
ปล่อยเลขวิ่งก่อน
จับคู่จังมาเอาบ่
มันค่อยมาอีก มันค่อยได้สิมาพ้อกันดูติพ่อ
เออมันจังได้พ่อกับหนู
โอ
อืมอีพ่อเราคิดฮอด้
เออ
เราอยากมีหมู่
เออ อยากอืม
<laughs> แต่ว่าผู้ใดสิเอาแปดกับเก้าไปจับกันก็แล้วแต่
เอาไปจับกับก็แล้วแต่
ค่ะ
เขาเจ้าก็คือสิบ่จับได้อยู่บ่เขาเจ้าก็เขาเจ้าก็หาตัวจับใส่คือกันเด้ลางคนเก่าเจ็ดใส่เด้บางหัน
ค่ะ ค่ะ
อืม
เออเจ็ดเก้าก็มี
ค่ะ
เอ่อลางคนก็หกเก้า
บางคนก็เอาน้ำพ่อเลยเพราะว่ามันตัวเดียวเม็ดเดียว
เก้าหก เออ เออมันมิดเดียว
ค่ะ
บางคนเขาก็เอาเก้าบางคนเก้าหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
เขาเจ้าบอกพ่อเพิดอยู่
ค่ะ
เล่นกันอยู่
แล้วแต่ เอฟ ซี มักเนาะค่ะเนาะ
เออแล้วแล้วแต่มากพ่อบ่ห้าม
ค่ะ
ค่ะ
ตอนมาทายพ่อพ่อก็ยังว่าสิซื้อตัวใดก็ยาวพ่อให้ขอเอาหกกับเอาเก้าติด
ให้เอาไปนำ
ให้เอาไปนำพ่อเว้าบ่นี่พ่อจำได้บ่
เว้าคัก
จำได้ค่ะ
จำได้บ่พ่อพ่อมั่นใจพ่อคักซ้ำนั่นล่ะ
พ่อบ่ได้ห้าม เอฟ ซี เอฟ ซีมาตัวใดให้ซื้อเลย
เออ ซื้อเลยว่าแต่ให้เอาหกกับเอาเก้าติด
ค่ะ
ให้เอาไปนำไปใส่กระซัง
ให้ให้ไปใช้ก็ยาวไปนำ
แม่นพ่อบอกคำนี้ผู้ใดได้เบิ่งคลิปสิฮู้เนาะพ่อเนาะ
เออ เออฮู้เลยล่ะพ่อก็บอกเขาเจ้าอยู่เปิดเบิ่งเลยคลิปนั่นพ่อเว้าจังสี่บ่
ค่ะ
เปิดไปเบิ่งเลยกดเบิ่งเลย
เอฟ ซี ตัวจริงเพิ่นคือสิบ่พลาดดอกเนาะ
เออ
ผู้ใดที่เป็นเอฟ
ว้ายบ่พลาด
ซีพ่อถนอมนะคะ
เออ
พวกลูกๆอยกรุงเทพบ่ได้เฮกันบ่พ่อ
พ่อเลขออกเฮ่เลย
โอ
บ่พลาด
อืม
เอ้อได้อยู่ได้ผู้ละห้าร้อยผู้ละพัน
ค่ะ
เขาเจ้าก็มีเงินเนาะเขาเจ้าก็ซื้อเฮาผัดตัวละร้อยตัวละยี่สิบว่าจังซี่นะ
ค่ะ
แม่นค่ะ
บอกคักปานนี้เนาะพ่อเนาะ
เออเออ
โอ้ตัวเดียวเนาะมีแต่เฮาแอดมินเนี่ยนะบ่นั่น
เออ
โอ้ยก็เฮ็ดจะได้แอดมินผัด
แต่ว่า
เรานำแนวทางไปแบ่งปันเอฟซี
ไปหลายหม้องหลายบอนเนาะพี่น้องเนาะ
ซุ่มมาทายพ่อก็น่าจะพากันเอาไว้จักนิดจักน้อยก็บ่เอาไว้
ค่ะ
โอ
อื้ม
ยผิดแล้วนะ
บอกมาแล้วก็เสียดายพ่อ
ขอโทษเด้อพ่อเด้อ
เออ
มันตัวเดียวเนาะ
ก็น่าสิเอาไว้เนาะ
มันไปหลายหม้องหลายบอนก็มีความสับสนแหน่จักหน่อยนะคะ
มันสิบปีมันนี่ชาติอยู่เด้ถ้ามันเข้าตรงๆเข้าจังซี่มันส่วนมากมันก็
ค่ะ บ่เป็นหยังวันนี้ก็ต้องเข้าอีกแล้วพ่อ
เอองวดนี้ก็เอาน้ำพอแน่งวดนี้เลขไผมากเลขวิ่งเลขแว่นนี่แปดกับเก้า
แปดกับเก้าเนาะค่ะ
วิ่งเลยแต่บนล่าง
ค่ะ
มันจังบ่เสียเสี่ยว
ค่ะ
งวดงวดงวดบางหันมันก็
ทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่างเห็นบ่
กอดข้อกันมา
กอดข้อกันมาอีกซ้ำสามต่อคุณ
งวดนี้เดี๋ยวพอมันสิกอดบ่
เออ งวดนี้บ่กอดหักแม่นน่ะล่ะสองตัวนั่นอืม
อืม
อ๋อ แต่ว่างวดนี้บ่กอด
อืม บ่กอดบ่มัน
แต่ว่าหักมาคือเก่าบ่
เออหักมาคือเก่า
อ๋อ
เออ
แต่ว่า
งวดที่แล้วเก้าหกกอดคอกันมา
พอเรายืนยันเลยว่าจังได้ก็กอดข้อกันเนี่ยแต่ว่างวดนี้พ่อว่าบ่กอดเอาเอฟ
เออ เออ บ่กอด
ซีมีตัวใดเด็ดๆเอามาจับใส่ได้เลยแม่นบ่พ่อ
อืม เออ ออกมาจับใส่ได้เลย
งวดนี้ไม่กอดนะคะ
อืม
เอฟ ซีแต่ว่ามาแน่นอน
บ่กอดเออ มาแน่นอน
บ่แปดกับเก้าดีบ่ดีมาทั้งสองตัวแม่นบ่พ่อ
เออ เออเออ
เอ๊ะเอา เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าผมขอเลขวิ่งหน่อยครับพ่อถนอมว่าซั่นเพิ่นคอมเมนต์ตัวใดพ่อ
เอาเลย แปดกับเก้า
ฟังดีๆได้ เอฟ ซีเลขวิ่ง
ได้ยินบ่พี่น้องได้ยินบ่
อืม
ตัวไหนนะครับ
แปดกับเก้า
มาแน่นอน
มาแน่นอน
คุณพ่อมั่นใจไหมครับ
บนรางมั่นใจมั่นใจ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์พ่อ
อืม ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อค่ะ
งวดนี้จะ
อืม
เอฟ ซี
เป็นงวดที่
อืม สิบเอ็ด
อืม
งวดที่สิบเอ็ดนะคะ
สำหรับเลข
เข้ามา
งวดที่
วิ่ง
แล้วสิบงวดติดงวดนี้จะเป็นงวดที่สิบเอ็ดนะคะ
สิบเอ็ด เออ
เอฟ ซีสำหรับเลขวิ่งของพ่อไม่เคยพลาด
เออ
บางครั้งก็จะกอดคอกันมา แต่มาแน่นอน
มาแน่นอน
แต่งวดนี้กอดหรือไม่กอด
อืม ไม่กอดแต่มาแน่นอน
นะฟัง
ไม่กอด
อืม
ดีๆ
แต่มาแน่นอนค่ะ
เออ
ฟังสัดๆเด้อพี่น้องเด้อไม่กอดแต่มาแน่นอน
อืม
งวดที่ผ่านมาเรากอดข้อกันมามันจังได้กะกอด
กอดข้อกันมาแน่นอน
ฟังพ่อแล้วเว้าดีๆเนาะกันผู้
งวด เออ
งวดนี้จ้างให้ก็บ่กอดบ่
ใดได้เบิ่งคือ
บ่กอดหักที่มาน้ำกันอยู่
หืม
จ้างให้บ่กอดเลยแม่นบ่
อืม
จ้างให้บ่งวดนี้บ่กอด
พ่อ
บ่กอดหักมาน้ำกัน
จ้างให้ก็บ่กอด
บ่กอด
นี
อืม่
แปดกับเก้านี่บ่กอดบ่กอดข้อ
อืม
แปดกับเก้า
บ่กอด
กันมา
บ่กอดคอกันมาบ่แม่นว่ามันสิกอดมาซุงวดเนาะ
มันมาอ้างทีบเลยเด้งวดบางหันเห็นบ่ว่าหกจังซี่ก็จักโตถ้าว่าเก้าก็จักโตเบิ่งไปหยังมันบ่เข้ามัน้สิอยู่ได้
โอ
พ่อบัดนี้หลักนี่ส่วนมากเลขพ่อมันสิอยู่หลักใด
อยู่หลักหน่วย
ส่วนมากสิอยู่หลักหน่วย
ส่วนมากสิอยู่หลักหน่วยถ้ามันมันมาตัวเดียวจังซี่ก็อยู่หน่วย
ค่ะ
เออมันสิบ่อยู่หม้องอื่นก็
อืม ค่ะ
มันมาอยู่หลักสิบนี่มาอยู่หักหน่อย
ค่ะ
เว้าง่ายๆร้อยเที่ยให้ให้ไปซะไปสองเที่ย
แต่ว่างวดบางหนึ่งหกนี่
เออ
มาลางหลักสิบ
เออ
แต่ว่าพ่อให้หกกับเก้าเนาะมันก็กอดข้อกันมา
หกกับเก้ามันกอดข้อกันมาเห็นบ่มันก็แย่งกัน
ค่ะ
เออตัว
อืม
พ่อว่าอยู่
เออตัวไรลงท้ายมันก็เข้าเบิดหน้าสองตัวนั่น
ค่ะ
แน่นอนแน่นอน
มันก็กอดข้อกันคักบ่นั่นตัว
ค่ะ
กอดคอกันคักอีหลีนะคะสำหรับงวดเมื่อกี้นี้นะคะ
เออ
เอฟ ซี
ได้กลับมาอีกอยู่หรอกเดี๋ยวก่อนหัวสิออกนี่กลับมาทายพอเลย
อื
นั่น
นั่น
อืมให้พอได้รับร้อยก่อน
มได้กะ
ว่าจะได้ก็พ่อ
อืม
จะได้มาอีกบ่เดี๋ยวนี้
มาอีกจักหาใกล้ๆเลขสิออกมาเลยหรือบ่ใกล้ก็มาเลย
ท่านได้จับคู่เด้เฮาสิได้
อืม
บ่ทันได้จับ
กลับขึ้นมาเอาจับคู่อีกแล้วก็สิกลับมาสามตัวอีก
เออ เออจับคู่อีกเออ
คือว่ามื้อนี้นั่นให้เอาเลขวิ่งไปก่อน
จับมาคู่อีก เอาเลขวิ่งไปก่อน
ใจเย็นๆแม่นบ่พ่อ
ใจเย็นๆอย่าใจร้อน
โอ้
จ้า
โอ้แสดงว่า
อืม
อยากได้โชคได้ห
พ่อแบบว่า
เออสิโชคห
มานต้องใจเย็น
เลขมันเข้าแล้วเราก็ต้องให้เราพิจารณาคักๆเนาะ
มาน เออ
ค่ะ
กระ
นะคะ
แต่ว่า
เทิงสิได้รักร้อยน้ำมานะ
อืม
อ๋อ
ให้พ่อ
อ๋อ
แม่นๆก่อน
ย้าน เอฟ ซี ลืมบ่พ่อ
บอก
แต่ว่าเลขมันมีแล้วล่ะเนาะพ่อ
มันมีแล้วเลขนั่นให้พ่อได้รักร้อยแปรน้ำนี่แหม่ให้เขาเจ้าแก้ในรัง
ค่ะ
คล้ายๆกับว่าไอ้งวดเมื่อกี้นี่มันเข้าแล้วล่ะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้พ่อเพิ่นปล่อยเลขวิ่งไปก่อนมันยังร้อนๆอยู่
คนเขาเจ้าก็ เออ ปล่อยเลขวิ่งไปก่อน
แต่ว่าเลขนั้นได้แน่นอน
ได้แน่นอน
ย้าน เอฟ ซี ลืมให้มาอีก
มาอีกมาทายอีก
กันลืมนะคะเดี๋ยวรอนะคะ
ซุ้ม อืม เออ
เอฟ ซี พิมพ์รอไว้เด้อครับพี่น้องนะคะสำหรับวันนี้ย้ำตัวเลขวิ่งหน่อยพ่อตัวไหนนะ
แปดกับเก้า
เดี๋ยวเขียนเบอร์โทรพ่อลงนะ
มาแถ่บ่
เออ มาแท้
ค่ะ
แม่นบ่กอดข้อก็มาแท้
มาแท้มั่นใจคักเนาะพ่อ
มั่นใจคือกัน
แล้ว จักเปอร์เซ็นต์พ่อ
อืมร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อค่ะ
จ้างให้ก็บ่กอดเด้อละวะ
อืม อืม
จ้างให้ก็บ่กอดค่ะ เอฟ ซี
พอจำเบอร์โทรได้บ่ครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ